สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้สุขคนนะครับเนาะครับ ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับก็มีแนวทางครับมื้อนี้ครับสำหรับ คลิปนี้เนาะครับเนาะก็สิเป็นสรุปตัวเลขแหละครับ แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักเนาะครับเนาะก็พอหลายสำนักแหละครับ แต่ว่าก็แม่นสุดๆแหละครับครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับอัน สำหรับตัวเลขก็ มีหลายสำนักอยู่ครับมีหลายสำนักอยู่นะครับเนาะครับเอา ก็ ชุดนี้เป็นของอิสราเอลด้วยครับเด้อครับ ชุดงวดวันที่สิบหกครับวันที่สิบหกสิงหาหกเจ็ดแหละครับ สำหรับเลขงวดที่แล้วของเพิ่นกับเขาเต็มๆเนาะครับเนาะเมืองอิสราเอลครับของหลานไส้เมืองอิสราเอลครับสำหรับตัวเลข กับเพิ่นให้มาบนรางคือเก่าล่ะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเนาะครับเนาะครับเลขหลายตัวก็เอาตัวกลมเด้อครับเด้อครับ ครับสำหรับเลข งวดวันที่สิบหกสิงหาเมืองอิสราเอลครับเลขวิ่งครับแปดกับศูนย์ล่ะครับ เด่นแปดเนาะครับเนาะครับ แปดเป็นรูดเลยครับ เด่นแปดล่องศูนย์ล่ะครับครับจับคู่มากกะหาคู่ครับ ก็บ่หลายคู่ล่ะก็ถือว่าหน่อยๆนึงครับสำหรับบนนะครับเด้อครับเน้นไปทางบน ครับ กับจับคู่มากกะหาคู่ มีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหก แปดเก้า แปดเจ็ดแหละครับ ในจำนวนนี้แหละครับ มักจัดนะครับเด้อครับหาเบิ่งเอาลอตเตอรี่ครับถ้าคัดกับผ่านครับ สำหรับเลขล่าง กะหาคู่คือกันครับ เลขล่างเพิ่นให้ไปที่สี่ตัวเดียวครับเน้นสี่เด้อครับเด้อครับ เต็มเต็มหลังงวดนี้ครับมาแท้ครับสี่ครับ จับคู่หาคู่ครับ ก็มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่เก้า สี่แปดครับกลมสี่แปด กลมมาสี่แปด สี่เจ็ดแหละครับสองกลมครับสำหรับบนก็มีสองกลมครับแปดศูนย์ แปดเก้าครับ สามตัวมีสามหางครับ เลขสามตัวมีอยู่สามหางหนึ่งศูนย์แปด หกแปดเก้า ศูนย์สี่เจ็ดครับ ครับนี่เป็นตัวเลขของเมืองอิสราเอลครับ ครับ ต่อมาก็เป็นเมือง เมืองหนองคายล่ะครับครับเมืองหนองคายเนาะครับเนาะของประเทศไทยเฮาครับ เลขมีที่มาครับเมืองหนองคายเมืองพญานาคครับงวดวันที่สิบหกครับ สำหรับวิ่งครับเลขวิ่งลูดเพิ่นครับ เจ็ดตัวเดียวครับ ไปเจ็ดตัวเดียวเนาะครับเนาะครับ ล่างก็ให้ศูนย์ตัวเดียวครับ บน มีอยู่สี่คู่ครับ หน่อยๆแขนๆไปเลยตัดไปเลยเนาะครับเนาะครับเอาเจ็ดไปลูดครับเพิ่นจับคู่มาให้ครับ ก็เอาเจ็ดนะครับเด้อเน้นเจ็ดไปเลยเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดครับกลุ่มเจ็ดแปดแหละครับ ตัวรองของเพิ่นก็ เจ็ดห้ากับเจ็ดสี่ครับ เจ็ดศูนย์กับพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ งามๆครับอันนี้เป็นเลขมีที่มาครับสำหรับล่างเพิ่นให้ศูนย์มาตัวเดียวครับ ก็มีสี่คู่คือกันครับ สำหรับล่างนะครับเด้อครับ มักทั้ง ลูดลูดหน่อยๆครับลูดหน่อยๆปล่อยเลยเพิ่นว่าครับ ครับเพิ่น จับคู่มากะ สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์ครับ ตัวเก่งของเพิ่นก็ห้าศูนย์แหละครับ สามตัวก็เจ็ดแปดศูนย์ สี่แปดเจ็ด เจ็ดแปดห้าเนาะครับเนาะครับมีอยู่สาม หลังด้วยกัน มีอยู่สามหลังครับอันเป็นเป็นเลขมีที่มาครับ ครับ อันนี้เป็นของเซียนนอนหน้าครับ เซียนนอนหน้างวดที่แล้วเขาลูดครับ เขาลูดมาใกล้เคียงครับ ครับ งวดวันที่สิบหกเนาะครับเนาะสำหรับเซียนนอนหน้าให้มากกับ วิ่งบน มีบนมีลางครับ วิ่งบนเปิ้นให้ไปที่เจ็ดกับสี่ครับจับคู่กับหกคู่ครับทั้งหมด หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ด สี่แปด สี่แปด สองสี่สี่หนึ่งแหละครับ ตัวกลมกับสี่แปดกับสามเจ็ดนะครับเด้อครับ กลมเด่นทั้งบนกับเจ็ดแหละครับตัวร่องกับสี่เนาะครับเนาะครับ ล่างเพิ่นให้ไปแปดตัวเดียวครับเน้นแปดนะครับเด้อครับสำหรับล่างครับ หาเบิ่งจังได้ก็ได้ขอให้มีแปดเนาะครับเนาะครับ ลอตเตอรี่ครับหาเบิ่งเอาครับ เพิ่นจับคู่มาให้กับเก้าแปดเก้าห้า ไอ้แปดห้าเนาะครับเนาะแปดห้า แปดหนึ่งแปดศูนย์แปดแปดแหละครับ บ่แน่อาจสิมาเบิ้ลก็ได้ครับแปดแปดเนาะครับเนาะครับ สามตัวเพิ่นให้มาสองหางครับมีสองหาง หนึ่งหกแปดหกแปดเก้าครับ เด็ดๆครับอันนี้เสี้ยนนอนหน้าเลยครับเด้อครับฝากให้ เอฟ ซี เป็นครับ อันนี้เป็นสรุปเนาะครับเนาะครับ เอาตัวเลขงามๆมาให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ ชุดนี้เป็นของเก๋ใหญ่ครับเก๋ใหญ่เมืองทองมาแปลกครับ สำหรับเลข บนล่างครับ บนล่างไปเลยเพิ่นให้แปดตัวเดียวครับ ครับ นี่คือนางเอกประจำช่องแหละครับ เก๋ใหญ่เมืองทองเนาะครับเนาะครับ เก่งมาตลอดแหละครับ เอาเอาแปดไป ลูดเลยครับเอาแปดไปลูดบนล่างครับ เพิ่นให้ตารางมาพร้อมตัวครับชุดนี้ เพิ่นให้ตารางมาจับคู่เด้อครับเด้อเพิ่นว่า หนึ่งหกแปดเก้าครับสำหรับเลขตารางของเพิ่นครับมาแปลก สูตรใหม่ของเพิ่นครับ สำหรับ เลข รูดแปดเพิ่นจับคู่ห้าคู่ครับ โอ้เก๋ใหญ่ไปหนักไปทั้งเลขสามตัวครับแตกสามตัวเพิ่นว่างวดนี้ครับเอาเอาไปโชคไปหมานไปลำไปรวยครับ แปดเจ็ดครับ มีแปดเจ็ดแปดห้าเก้าแปด แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ล่ะครับเอาแต่ละอาจารย์ก็มาแปดคือกันครับ สุดๆล่ะครับ หนีบ่พ้นครับหนีบ่พ้นแปดครับ ทั้งหมดเลข สามตัวจับคู่มากก็มีอยู่สี่คู่ สี่หางแหละครับสี่หางให้ไปสี่หางนะครับเนาะสี่หางสี่คู่ หนึ่งหกแปดศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดโอ้เลขตัวนี้งามครับเจ็ดสี่เจ็ดนี่ครับ หกแปดเจ็ด ครับกลับเอาครับไปกลับเด้อครับเด้อครับเพิ่นให้บนล่างกลับเอาครับมักแบบใดสไตล์ใดครับอันนี้ครับ เป็นของเก๋ใหญ่เนาะครับเนาะผ่านไปครับ สำหรับชุดต่องวดของปูขุนให้มาต่องวดไปเลยเนาะครับเนาะครับ งวดวันที่สิบหกปูขุนบนล่างของปูขุนเลขวิน ปูให้ไปที่ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หกบ่มีครับ มีแต่เจ็ดเนาะครับเนาะครับเอา สำหรับเลขวิ่งของปูก็วิ่งห้ากับศูนย์ล่ะครับ วิ่งห้ากับศูนย์เนาะครับเนาะจับคู่ก็มีหกคู่ปูให้มาหกคู่ สอง ห้า สาม สี่ สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ละตัวกลมครับ ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ล่ะครับอันนี้เป็นตัวเลขของปูขุนชุดต่องวดครับ สามตัว มีอยู่สามคู่สามหางครับ เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ครับอันนี้เป็นต่องวดครับ รอสุดชุดเต็มปูขุนยังพัฒนามากครับ รอนะครับเด้อมืออื่น มายามได้กับสิลงให้ยามนั่นแหละครับชุดเต็มของปูขุน ครับอันนี้เป็นชุดล็อกเงินล้านเนาะครับเนาะครับ สำหรับล็อกเงินล้านปูขุนกับ งวดวันที่สิบหก ปูให้ไปที่ห้าครับ บนกับห้าล่างกับห้าครับ ก็หลายตัวเนาะครับเนาะเอาแคปหน้าจอเอาครับ หลายตัวครับ หลายตัวมากครับเอาเอาตัวตัวกลมของปูก็ได้ครับ เพิ่นกลมมากกับห้า ห้าสอง ตัวร่องกับแปดห้า ร่องอีกคู่หนึ่งกับศูนย์เจ็ดแหละครับ สำหรับบนนะครับเด้อครับสำหรับล่าง เพิ่น เพิ่นบ่มีกลมเด่นครับล่างเพิ่นบ่มีกลมเด่นเพิ่นมีแต่ตัวร่องเนาะครับเนาะครับเพิ่นให้มาหาครับ กลมเด่นของเพิ่นก็ ห้าเจ็ดก็ว่าได้ครับ ห้าเจ็ดสามห้านะครับ แปดศูนย์ครับตัวรอง ศูนย์เก้าล่ะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะครับ ครับ นี่ก็คือ สรุปตัวเลขแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักเนาะครับเนาะมาให้ เอฟ ซี เบิ่งกับว่าหลายสำนักครับ เด็ดเด็ดเด่นเด่นทั้งนั้นแหละครับ สุดยอดนะครับเนาะมืออื่นครับมืออื่นวันที่สิบหกครับถือว่าโอเค งามๆถูกโชคมันๆครับมักสำนักใดก็ มักสำนักใดก็รูดเบิ่งครับ ถ้าจัดกับพานเด้อ ครับ สุดนี้ เป็นล็อกล่ะครับเป็นล็อกเงินล้านเนาะครับเนาะครับเอา ครับ สรุปหมดทุกสำนักแล้วเนาะครับเนาะครับ ก็ทางช่องกสิเดลาพี่ลาน้องล่ะครับ พอกันไหมเนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ